โอ้ยมาทำไมอีกเนาะยายคนนี้
ทำอะไรอยู่พ่อใหญ่
นี่ว่าจะทำคาดหน่อย อ่ะ งานวันนี้
โอ
มีอะไรครับนี่
้ เห็ดไม่ค่อยออกไหม ไม่มีตังค์ให้ น้องกันไปโรงเรียนว่าจะมายืมจัก500น่ะนะ ว่าจะมายืมจัก500คิดดอกยังไง
เอา500นะ
ยืม500ก็พอยืมแค่อาทิตย์เดียวนึงเนาะยืมแค่อาทิตย์เดียว
ร้อยละสิบนะ
ร้อยละสิบ
ใช่
เออยืมไม่นานหรอกแค่อาทิตย์เดียว
แค่อาทิตย์เดียวเนาะ
จ้ะเอาตอนนี้เลย
อืมเพราะว่า ต่างคนต่างก็ลำบากเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเอาให้แป๊บนึงนะ
เอาตอนนี้เลยเด้อ อาดคือใจดีแท้ล่ะยืมปุ๊บก็ให้ปั๊บเลยเนาะ <coughs> ทำอะไรนี่พ่อใหญ่ อันนี้จะทำอะไรเนี่ย
ทำคาดไว้ตากกากมัน
ทำ บ่
ทำคาด
อาด ก็ดีอยู่เด้ล่ะเนาะโอ้ยเนาะ
เด็กใหญ่อยู่
ใครแน่อยู่เด้ล่ะตักกากมันขึ้นโรงเพาะเห็ดบ่
ใช่ครับใช่
เออวันหลังเดี๋ยวจะเอามาให้ทำให้สักอันเด้อ
อ่ะ
มา
อ่ะนี่นะ500นับดูก่อนนะอ่ะร้อยละสิบร้อยละสิบ
500ร้อยละสิบเนาะ
กันเองไม่เอาแพงหรอก
ตามตกลงกันไว้นั่น
อ่ะอ่ะอ่ะครับผม
ถ้ามีไวก็จะเอามาให้ไวเด้อ
อ่ะครับครับโอเคครับโอเคโอเค
อืม ไม่นานดอกกันเองคุยกันง่ายๆเนาะ
อ่ะอ่ะ โอเคครับ
กลับก่อนเด้อสั่น
อ่าโอเคโอเคเดินทางปลอดภัยครับ
กลับก่อนกลับก่อน
อ้าวว่ายังไงครับวันนี้
โอ้ยตังมาคืนมาคืนไวด้วยนี่2
อืม
วันเอง
อืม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 
ก็ให้ร้อยละสิบคือเก่า
โอเคครับ ร้อยละสิบร้อยละสิบครับ
เออก็ให้ร้อยละสิบคือเก่านั่นแหละ
อ่ะ
เดี๋ยวไม่นานดอกบอกแล้วไม่ถึง2 อาทิตย์ ตกลงกันไว้เท่าไหร่ก็
ร้อยละสิบร้อยละสิบ
ร้อยละสิบ
ใช่ครับร้อยละสิบ
โอเคตามนั้นเนาะ อ่ะ อันนี้ก็20มีแต่เหรียญดอกพ่อใหญ่30 40นี่เหรียญ5เด้อ50ก็ยืมไป500
ร้อยละสิบ
เอาก็ดอกร้อยละสิบเนาะก็ยืมไป500เนาะร้อยละสิบอะ10 20 30 40 50พอดีตัว ตามตกลงกันไว้ไม่ได้บิดเบี้ยวอะไรได้หละพอดีเป๊ะข่อยก็เป็นคนซื่อเนาะ
คืนร้อยละสิบ
เป็นคนซื่อพูดแบบไหนก็แบบนั้นไม่ได้อันนี้เลยก็คืนก็คืนก่อนเวลา นัดไว้อาทิตย์หนึ่งแต่อันนี้ก็แค่2 วันเองก็ให้ร้อยละสิบเท่าเดิม เออ
ร้อยละ
ให้แล้วเออ
ร้อยละสิบ50 บาท
โอ้ยก็ถูกแล้วตัว ข่อยกลับบ้านก่อนเด้อให้แล้วลูก ฟ้าวไปโรงเรียนกลับบ้านก่อนเด้อพ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยววันหน้ามายืมใหม่เด้อ เดี๋ยววันหน้ามายืมใหม่ ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ ไปก่อนเด้อ
ร้อยละสิบ คืนมา50 บาท โอ้โห